มดดำเผยสาเหตุหนุ่มยุติบทบาทพิธีกรตีท้ายครัว ต้องบอกเลยว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย โด่งดังมาจากเล่นละคร ก่อนผันตัวเองมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรและผู้ประกาศข่าวรายการโหนกระแส จนเรียกได้ว่าเป็นรายการที่มีเรตติ้งดีที่สุดเลยก็ว่าได้ นอกเหนือจากรายการโหนกระแสทางด้านหนุ่มกรรชัย ก็ยังเป็นพิธีกรประจำรายการตีท้ายครัว และรายการสามแซ่บอีกด้วย แต่ล่าสุดทางด้านหนุ่มกรรชัย ยุติบทบาทพิธีกรรายการตีท้ายครัวแล้ว โดยมดดำคชาภาได้เผยสาเหตุว่า พี่หนุ่มยุ่งมากจริงๆ แต่เขาก็จะแอบถามตลอดว่าวันนี้ไปบ้านใครมา ความที่เราอยู่กันเหมือนเป็นครอบครัวมายาวนาน แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเขามีเวลาก็อยากจะกลับมาทำ แต่ตอนนี้งานเขาเยอะจริงๆ เอาจริงๆ พี่หนุ่มเขาเหนื่อย รายการที่ช่อง3เข้า 11 โมง แต่คนบ้าอะไรตื่นตี 5แล้วตี 2ยังไม่นอนน่ะ ในเมื่อเขาเลือกอย่างนั้นแล้ว เขาก็ไปให้สุด และเขาก็ไปสุดของเขาจริงๆ